เอาแล้วทุกคนล่าสุดป้าพอลล่าปิดตำนาน กล่าวอำลาทำงาน Miss Universe วันอาทิตย์นี้เป็นวันสุดท้ายครับทุกคน ก็ถือว่าใจหายเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าล่าสุดวันนี้นะครับ ป้าพอลล่าชูการ์ดเนี่ยขึ้น farewell นะครับผมกล่าว speech farewell ครั้งสุดท้ายในรอบ nationalcostume ของ Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นะครับผมบอกว่าปีนี้จะเป็นการทำงานครั้งสุดท้ายและปีสุดท้ายของเธอในฐานะ President ของ Miss Universe โอ้โห คือแบบเอาจริงนะก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ เธอก็กล่าวขอบคุณนะครับ Miss Universe กล่าวขอบคุณคนรอบตัวของเธอที่ทำงานกับเธอมาตั้งแต่แรกๆนะครับผมจนมาถึงปัจจุบันขอบคุณองค์กร Miss Universe ที่ทำให้เธอเนี่ยได้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนนางงามที่สนับสนุนแล้วก็support เธอมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ขอบคุณ Miss Universe ที่ทำให้เธอเนี่ยได้เจอ soulmate ด้วยเออก็ถือว่าเป็นการปิดตำนานป้าพอลล่าอย่างเป็นทางการนะครับผมลาแล้วแก้วตาบนเวที Miss Universe นะครับ ส่วนตัวแต่ก็มีความรู้สึกว่า ถึงการผลการตัดสินบางครั้งมันอาจจะเอ่อขัดขัดไปบ้าง หรือป้าอาจจะแกงบ้างอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าก็ขอบคุณป้าพอลล่าที่ทำให้ Miss Universe เป็นเวทีที่สวยงาม พอขาดป้าพอลล่าไปก็รู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปเนาะเหมือนขาด iconic ของ Miss Universe ไปเนาะแต่ว่าทุกอย่างอ่ะมันก็คือการเปลี่ยนแปลงเนาะคนเรามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาองค์กรไปเรื่อยๆนะครับก็ขอให้ป้าพอลล่าเนี่ยมีความสุขกับชีวิตนะครับผมที่อาจจะไม่ได้ทำบนเวที Miss Universe แล้วนะครับผมแต่ก็ป้าก็คงจะเป็นตำนานตลอดไปที่ทำให้ทุกคนนึกถึงว่าป้าติ๋มแห่ง ยู เอส เอ เอออะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็ต้องรอดูการบริหารต่อไปของ Miss Universe ว่าจะเป็นยังไงต่อไปและใครจะมาทำหน้าที่ President แทนเนาะทุกคนอยากจะกล่าวอะไรบอกป้าพอลล่ากันครั้งสุดท้ายในฐานะ President ของ Miss Universe บ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อย